ข้าวตุนเล่าให้ฟังหน่อยคอร์สสอนสดเราสอนอะไรบ้าง
คอร์สสอนสด basic พื้นฐานเหมือนซูมมันก็คือมีข้อมูล basic ปูมาเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องให้คนเข้าใจก่อนว่าขายฝากจำนองคืออะไรต้องเข้าใจก่อน
พื้นฐาน
ถ้าคุณไม่เข้าใจว่าขายฝากเป็นฝากขายคือจบแล้ว คุณทำไม่ได้แล้ว มันจะเป็นในหน้าอีกแบบหนึ่งไปแล้ว ข้อแตกต่างที่ชัดเจนมากคือคอร์สสอนสดเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เจอคือในด้านขายฝากจำนอง หรืออสังหาที่เราทำเนี่ยมันมีเรื่องกฎหมายมาเกี่ยวข้องด้วย พูดเรื่องดอกเบี้ยอ่ะกฎหมายต้องเกี่ยวข้องและดอกเบี้ยเกินได้ไหมเกินจะโดนฟ้องกลับไหมหรือจะโดนโมฆะอะไรหรือเปล่า
อืม
หรือว่าถ้าเกิดทรัพย์ขายฝากหลุดแล้ว แล้วเป็นบ้านที่คนยังอยู่อ่ะฟ้องขับไล่ยังไง หรือแบบบางแปลงจำนองไม่ยอมจ่ายดอกเบี้ย ฟ้องจำนองแบบไหน ทั้งหมดปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ผมก็เลยหา solution บางอย่างคือ เราก็เลยเอาทีมทนายความที่เราใช้ปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ มาเป็น partner มาสอนเลย
เราให้มืออาชีพที่เป็นทนายมืออาชีพในเรื่องนี้เนาะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับขายฝากแล้วก็จำนองเลยโดยเฉพาะเนาะแต่ว่าสิ่งสำคัญอีกอย่างนึงอะค่ะที่คอร์สสดแตกต่างจากซูมแล้วก็แตกต่างจากคอร์สขายฝากจำนองอื่นๆโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ The Estate สามห้าที่เดียวเนาะที่เราทำแบบนี้ก็คือเรามีการออกนอกพื้นที่มีการให้นักเรียนได้ไปลงสนามประเมินทรัพย์หน้างานจริงๆนะคะเคสที่เรามาให้หลายๆเคสก็เป็นเคสจริงๆที่ให้คุณได้ฝึกประเมินด้วยว่าเอ้ยทำไมรับงานนี้รับได้ไหมงานนี้ทำไมถึงไม่รับแล้วบางอันทำไมดูแล้วเหมือนน่ารับแต่รับไม่ได้อ่าหรือบางอันดูแล้วเฮ้ยงานนี้ไม่รับแน่ๆเลยแต่กลับมีทุนรับคุณจะได้เห็นมุมมองอันนี้คือสิ่งสำคัญคือมุมมองของการรับทรัพย์ของนายทุนหรือของนักลงทุนนั่นเองนะคะที่ไม่ได้ว่าแบบเขาเรียกอะไรนะบางคนก็อาจจะมองจากมุมมองของตัวเองถูกไหมแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณได้ลงพื้นที่จริงๆอะค่ะแล้วคุณได้ทำเวิร์กช็อปอันเนี้ยคุณจะได้มุมมองจากเพื่อนๆหลายๆคนมันจะเปลี่ยนวิธีคิดอะไรหลายๆอย่างให้เราด้วยเนาะอันนี้คือสำคัญเลยนะคะ
อืม อืม โอเค ใช่ อืม อ่า อ่า โอเค อืม